หลิงออมนำทัพความฟินบินลัดฟ้าจัดแฟนมีตที่เกาหลีใต้ แฟนคลับล้นสนามบินทำเอาสนามบินแทบแตก เมื่อคู่จิ้นสุดฮอตหลิงออม จับมือบินลัดฟ้าไปเสิร์ฟความฟินแบบจัดเต็มในงานแฟนมีตที่ประเทศเกาหลีใต้ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น และแฟนๆที่มารอต้อนรับอย่างล้นหลาม ด้วยความน่ารักสดใสของทั้งสองสาว ไม่เพียงแต่จะมัดใจแฟนดอมในทั่วทุกมุมโลก แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความปังของปีนี้ที่ทั้งคู่กวาดกระแสความรักอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรล้วนเป็นที่จับตามองพร้อมทั้งขึ้นแท่นคู่จิ้นพันล้าน และถูกแบรนด์หรูระดับโลกเลือกให้เป็น brand ambassador สำหรับงานแฟนมีตครั้งสำคัญจะจัดขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ณประเทศเกาหลีใต้ และเดือนพฤษภานี้ยังเป็นเดือนเกิดของทั้งคู่ด้วย โดยหลิงหลิงเกิดวันที่ 11 พฤษภาคม ส่วนออมเกิดวันที่ 27 พฤษภาคม เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับเดือนเกิดที่ปังสุดๆเลยล่ะค่ะ